แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยสามสิบ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสาม ครูประจำห้องพยาบาลของโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่ง ได้สำรวจจำนวนนักเรียนที่เป็นไข้หวัดในเดือนสิงหาคมดังนี้ ป หนึ่ง สิบเก้า คน ป สอง สิบเอ็ด คน ป สาม ยี่สิบสอง คน ป สี่ สิบห้า คน ป ห้า แปด คน ป หก ห้า คน จากข้อมูลเขียนตารางทางเดียวดังนี้ เขียนชื่อตารางก่อนนะคะ ก็จะได้ว่าจำนวนนักเรียนที่เป็นไข้หวัดในเดือนสิงหาคมของโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่ง ต่อไปนะคะ ในตาราง อ่ะ จะมีป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก นะคะ เราเรียกว่าระดับชั้น ต่อไปบอกจำนวนคนนะคะ เพราะฉะนั้นในตารางก็จะได้ระดับชั้น แล้วก็จำนวน หน่วยเป็นคน ระดับชั้นป หนึ่ง สิบเก้า คนนะคะ ระดับชั้นป หนึ่ง สิบเก้า คน ไม่ต้องเขียนหน่วยนะคะ หน่วยอยู่ทางด้านหน้าแล้วนะคะ ระดับชั้นป สอง สิบเอ็ด คน ป สอง สิบเอ็ด คน ระดับชั้นป สาม ยี่สิบสอง คน ป สาม ยี่สิบสอง คน ระดับชั้นป สี่ สิบห้า คน ป สี่ สิบห้า คน ระดับชั้นป ห้า แปด คน ป ห้า แปด คน ระดับชั้นป หก ห้า คน ป หก ห้า คน อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยสามสิบ